สนับสนุนโดยบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด ช่วงคิดรอบรู้
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราในรายการ
สวัสดีค่ะ
World Wide Kids ค่ะ
ค่ะใช่แล้วค่ะอาทิตย์ที่แล้วเพิ่งบอกคุณผู้ชมไปว่าให้ระวังตัวในเรื่องของหน้าฝนใช่ไหมล่ะคะ โอ้โห
ค่ะ
เป็นไงล่ะคะ
หวัดกิน
อาทิตย์นี้หวัดกินเลยค่ะยี่หวา
ตัวเองเป็นซะงั้นเลยใช่ไหมล่ะคะ
เสียงเซ็กซี่เลยนะคะยี่หวา
ใช่ค่ะน้ำทองเนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองให้มากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะยี่หว่าขอถามนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกำลังนอนพักผ่อนสบายๆชิลๆแล้วอยู่ดีๆมีตัวอะไรไม่รู้โผล่ขึ้นมาเนี่ยเป็นน้ำทองน้ำทองจะทำยังไงล่ะคะ
ฮะ ไอตัวอะไรนี่มันคือตัวอะไรเหรอคะยี่หวา
จระเข้ค่ะ
ฮะจระเข้
ซึ่งจระเข้ตัวนี้เนี่ยเป็นจระเข้สายพันธุ์น้ำเค็มเลยนะคะน้ำทองก็รู้ใช่ไหมคะว่าสายพันธุ์น้ำเค็มเนี่ยมันตัวใหญ่มากๆ แล้วก็กินคนได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เอาเป็นว่ามันจะใหญ่และน่ากลัวขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะที่สำนักข่าว AFP นะคะก็มีรายงานจากกรุงกาตาร์ประเทศอินโดนีเซียนะคะว่ามีนักท่องเที่ยวกว่า100ชีวิตเลยล่ะค่ะที่กำลังนอนอาบแดดอยู่บนหาดนะคะของเกาะบอร์เนียวในอินโดนีเซียเนี่ยนะคะนี่ค่ะเป็นภาพจระเข้
โอ้โห
ที่มันคลานขึ้นมานะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ ต้องพบกับความตื่นตระหนกอย่างที่สุดเลยนะคะเมื่อเจอกับจระเข้ยาวถึง4เมตรและหนักถึง 500กิโลกรัมเลยนะคะตัวนี้นะคะยาวถึง4เมตรและหนัก500เลยนะคะนับทอง
อือหือ ฮะ หนักขนาดนั้นเลยเหรอคะยี่หวา
ใช่แล้วค่ะนะคะแต่ดูเหมือนว่านักท่องเที่ยวทั้งหลายเนี่ย คือเขาจะไม่ค่อย อยากจะให้เจ้าจระเข้ตัวนี้มานอนกับเขาสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าคือแต่ละคนเนี่ยก็ตื่นตระหนกตกใจแล้วก็กลัวอีกด้วยนะคะ
ค่ะ อันนี้คือที่หาดทรายใช่ไหมคะยี่หวา
ใช่แล้วค่ะ
อื
ขณะที่ตำรวจเนี่ยพยายามจะเข้าไปจับจระเข้ออกมาเนี่ยนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ว่าจะจับง่ายขนาดนั้นนะคะเพราะว่า
ม ค่ะ
พอตำรวจเนี่ยจะเข้าไปใกล้ๆมันก็วิ่งหนีไปแล้วล่ะค่ะก็คือ
อืม
ลงไปในน้ำทันทีเลยนะคะและณพองรู้ไหมคะว่าเขาเนี่ยต้องใช้เวลาถึง3วันเลยนะคะกว่าจะจับ
โอ้โห 3 วันเลยเหรอคะ
เจ้าตัวนี้ขึ้นมาได้นะคะซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ศูนย์เพาะเลี้ยงแล้วล่ะค่ะและณพองรู้อีกไหมว่าประเทศอินโดนีเซียเนี่ยนะคะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าหลากหลายชนิดนั่นเองนะคะซึ่งรวมถึงเจ้าจระเข้หลากหลายสายพันธุ์ด้วยนะคะทำให้เคยมีเหตุการณ์จระเข้จู่โจมทำลายมนุษย์มาก่อนหน้านี้แล้วล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหยี่หวาคะ
ค่ะและภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่นักท่องเที่ยวเขาถ่ายเอาไว้นั่นเองนะคะตอนเหตุการณ์นั้นนะคะ
อื ม ค่ะ
โหนี่น่ากลัวมากเลยนะนับทอง
หนัก ค่ะ ก็ว่าอยู่ทำไมถึงจับตั้ง3 วัน
จับยากมากๆนะคะ
เพราะมันหนักนี่เองนะคะยี่หวา
ใช่ค่ะและนี่เนี่ยก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งเลยนะคะถ้าเกิดใครเนี่ยเจอจระเข้ตัวจริงๆแบบนี้นะคะก็ต้องระมัดระวังเอาไว้นะคะอย่าไปทำอะไรมันนะคะเพราะว่ามันอาจจะทำร้ายเราก็ได้นะคะ
ค่ะยี่หวาถ้าเกิดสมมติว่าจระเข้ตัวนี้เนี่ยมันใส่ชุดว่ายน้ำคงจะเจ๋งกว่านี้ก็เลยนะคะยี่หวา
โอ้ยนับทองคะตลกแล้วนะคะจินตนาการสูงมากเลยนะคะ
ค่ะยี่หวาคะมาต่อที่ขายทองกันบ้างดีกว่านะคะยี่หวาคะปกติโรงแรมในบ้านเราเนี่ยก็4ดาวบ้าง5ดาวบ้างใช่ไหมนะคะแต่โรงแรมที่ทองจะพาคุณผู้ชมไปดูในวันนี้คือมันแบบคือมันไม่ธรรมดาค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ มันยังไงคะ ไม่ธรรมดายังไงอะคะ
คือมันเป็นโรงแรมน้ำแข็งอะค่ะถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่ามันจะเป็นแบบไหนเงี้ยเดี๋ยวเราไปชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้ละค่ะ
โอ้โห นับทอง
เป็นไงล่ะคะนี่ค่ะ นะคะสำนักข่าวต่างประเทศนะคะเขาได้รายงานว่าโรงแรมน้ำแข็ง Hotel de Glace นะคะในรัฐควิเบกประเทศแคนาดานะคะเขาได้เปิดโรงแรมให้เข้าพักอีกครั้งเป็นปีที่ 10 แล้วนะคะในครั้งนี้นะคะมีการเปิดเผยห้องน่าสุดทึ่งแบบนี้ในราคาอย่างในภาพนี้นะคะ แล้วเขาก็จะเปิดเป็นไฟสีสันต่างๆก็ว่าไปนะคะ
โอ้โหนับทอง
เนรมิตเป็นห้องน้ำแข็งตกแต่งหลากสไตล์อย่างสวยงามถึง 44 ห้องด้วยกันนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะคือ 44 ห้องที่เขาจะ จับกล้องไปต่างๆนะคะ
โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆนะคะนับทอง
ใช่แล้วล่ะค่ะโรงแรมแห่งนี้นะคะเขาสร้างขึ้นเพื่อเอาใจคนที่ชอบสัมผัสอากาศหนาวจัดจริงๆใครแบบคือแบบ
ค่ะ โอ้โห
ค่ะใครที่แบบว่าไม่ชอบอากาศหนาวจัดไปไม่ได้เลยนะคะเดี๋ยวหนาวตายซะก่อนค่ะยี่หวา
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะจะเปิดให้เข้าพักในช่วงฤดูหนาวเท่านั้นเป็นไงล่ะคะยี่หวาไม่ได้เปิดโรงแรมทั่วๆไปนะคะเพื่อคนที่ชื่นชอบอากาศหนาวเย็นเนี่ยได้มานอนหลับและดื่มในบาร์น้ำแข็งนะคะหรือจะจัดงานฉลองต่างๆก็ได้นะคะโดยทุกส่วนในโรงแรมเนี่ยจะทำจากน้ำแข็งจริงเลยนะคะที่เห็นนี่ไม่ใช่น้ำแข็งปลอมนะน้ำแข็งจริงค่ะยี่หวานะคะ
โอ้ โอ้โห นี่เขามีไอเดียสูงมากเลยนะคะนับทอง
ใช่แล้วล่ะค่ะและภายในห้องนอนแต่ละห้องนะคะจะไม่มีหน้าต่างผนังตกแต่งโดยการแกะสลักน้ำแข็งให้เป็นรูปต่างๆที่สวยงามค่ะยี่หวา
อืม
นะคะส่วนเตียงก็จะทำจาก น้ำแข็งนะคะแต่จะมีฟูกขนสัตว์หนาๆ
จริงเหรอคะ
ที่มันนุ่มๆอะค่ะปูทับอีกทีนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าให้คนคือแบบ
ค่ะ
ล้มตัวลงไปนอนได้เลยอะค่ะนุ่มๆนะคะนอกจากนี้ยังมีโซฟาที่ทำจากน้ำแข็งนะคะ
นอนสบายเลยนะคะ
ค่ะ
เรียกได้ว่านี่มันน้ำแข็งหมดเลย
ใช่ค่ะส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างไม่ต้องห่วงค่ะเขาก็มีครบให้เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์เอ่ยคอมพิวเตอร์และแน่นอนค่ะมี
โอ้โห ย
อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูงให้บริการฟรีอีกด้วยนะคะ ค่ะโรงแรมน้ำแข็งนะคะเขาก็ได้ขยายจำนวนห้องพักและห้องสูตรจาก 36 ห้องเป็น 44 ห้องด้วยกันค่ะยี่หวา
ค่ะ
ส่วนราคาสำหรับนักท่องเที่ยว 1 คนนะคะ คิดเป็นเงิน 399.50 ถึง 519.50 ดอลลาร์สหรัฐต่อรายค่ะ ก็ประมาณ 11,570 ถึง 16,500 บาทก็ได้นะคะ
โอ้โห
ก็เรียกได้ว่าไม่แพงมากสำหรับคนที่อยากจะชอบอากาศหนาวจัดแบบนี้นะคะยี่หวาโอ้โห
ใช่ค่ะ โอ้โหนี่ทั้งสะดวกสบาย
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ครบเซตหมดเลยนะคะ
ค่ะยี่หวาดูภาพแล้วก็โอ้โหหนาวจับใจเลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะถ้าจะพูดถึงประเพณีสงกรานต์เนี่ย คุณผู้ชมก็คงจะรู้จักกันใช่ไหมล่ะคะแล้วอย่างนัทพองล่ะคะชอบประเพณีสาดน้ำอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเวลาพองเป็นเรื่องสงกรานต์ก็จะกลับไปที่ใต้อะค่ะ
ค่ะแต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีแค่ประเทศไทยอย่างเดียวนะคะ
หืม
ที่ประเทศ UK เนี่ยเขาก็มีเหมือนกันนะคะ
อืม
ซึ่งก็จะคล้ายๆเหมือนของเราเนี่ยแหละค่ะโดยประเพณีนี้นะคะก็เป็นประเพณีที่เก่าแก่ทางศาสนานะคะซึ่งมีชื่อว่า
ค่ะ
Wet Monday นั่นเองค่ะซึ่ง
ค่ะ
นิยมจัดขึ้นในแถบภาคกลางของทางทวีปยุโรปนะคะเช่น
อืม
โปแลนด์และสาธารณรัฐเช็กนั่นเองนะคะโดยเฉพาะในประเทศ
ค่ะ
UK เนี่ยเขานิยมเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะนี่นะคะอยู่ในภาพนี้นั่นเองค่ะ
อืม โอ้โห นี่เขาคือแบบเรียนแบบคนไทยเหรอคะหรือว่าไง
ค่ะ ก็เป็นพิธีของเขาอยู่แล้วนั่นเองค่ะสำหรับ Wet Monday เนี่ยนะคะเขาเริ่มขึ้นในช่วงวันที่2ของเทศกาลอีสเตอร์นั่นเองนะคะและมันไม่ได้เป็นเหมือนกับเทศกาลสงกรานต์บ้านเรานะคะแต่ว่าเขาก็มีความแตกต่างอยู่เหมือนกันซึ่งประเพณีนี้นะคะเขาก็จัดขึ้นครั้งแรกที่ประเทศโปแลนด์นั่นเองค่ะนะคะเพื่อเป็นการ
อ๋อค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ใช้น้ำชำระล้างบาปนั่นเองนะคะตามความเชื่อของศาสนาคริสต์นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะก็จะมีล้างบาปอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
นะคะ ใช่ค่ะแต่นับทองรู้ไหมคะว่าประเพณีนี้เนี่ยเขาให้เฉพาะผู้ชายเท่านั้นนะคะที่
อ้าว
สาดน้ำใส่ผู้หญิงผู้หญิงสาดน้ำใส่ผู้ชายไม่ได้นะคะ
อ๋อคือเป็นประเพณีเขาอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะโดยพวกเขาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับถังน้ำและราดน้ำใส่พวกสาวๆนั่นเองนะคะตั้งแต่หัวจรดเท้าแบบนี้เลยนะคะค่ะในขณะที่หญิงสาวที่สวยที่สุดในหมู่บ้านเนี่ยนะคะก็จะต้องเป็นคนที่ถูกรุมสาดใส่น้ำนั่นเองนะคะจนเปียกเลยล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห โอ้โห สนุกนะคะเนี่ยดูแล้ว
ใช่แล้วค่ะยี่หว่าเองเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าสาวๆเนี่ยเขาจะดีใจหรือเสียใจถ้าดีใจก็คือดีใจที่ตัวเองเนี่ยได้เป็นสาวที่สวยที่สุดถ้าเสียใจก็คือ
ค่ะ
ทำไมฉันต้องมาโชคร้ายที่จะต้องมาเปียกแบบนี้นะคะ
โดนสาด ค่ะ โอ้โห
แต่ยี่หว่าเชื่อว่าหนุ่มๆเนี่ยคงจะชอบเทศกาลนี้อยู่ไม่น้อยเลยนะคะ
ค่ะสนุกเลยนะคะ
ใช่ค่ะนี่ก็เป็นประเพณีสาดน้ำอีกแบบหนึ่งของประเทศ UK นั่นเองนะคะเอาละค่ะช่วงหน้าเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะช่วงหน้าใครที่อยากจะเป็นผู้ประกาศข่าวต่างประเทศนะคะวันนี้เรามีพี่ฮันนี่สาวสวยที่จะมาให้ความรู้กับเราเรื่องนี้ค่ะช่วงนี้เราพักสักครู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ